สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมยเช่นเคยในข่าวกรอบเขตโทษประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2020 นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะ ฝากกันคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ ให้กับคลิปของเราด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้แน่นอนตื่นสายนะฮะน็อกนะฮะ ก็เลยมาสายหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราพยายาม เรียกว่ารายงานข่าวให้ครบถ้วนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีผลบอล1คู่นะ เมื่อคืนมีพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ต่างๆ นานาก่อนเกม blah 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 มากมายนะ เดี๋ยวเรารายงานครบถ้วนเลยนะครับ โดยเริ่มจากผลบอลเมื่อคืนครับ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมที่ลีดส์ครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมครับ ต้องบอกว่า ตามนั้นฮะ อย่างที่หลายๆคนบอกนะ ลีดท้องลอกนะครับ <laughs> และก็ท้องลอกจริงๆครับ คราวนี้เปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ครับ ซึ่งเวสต์แฮมจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วฟอร์มแรงนะ ก่อนเจอแมนยูนัดที่แล้วนะครับ ผมว่าฟอร์มแรงมากเลยนะฮะ แต่ว่าคืออย่างแมนยูก็อ่ะพลิกนรกกลับมาได้ชนะไปได้ถูกไหมครับอ่ะซึ่งก็เกมนี้ครับลีดส์เจ้าบ้านเนี่ยนำก่อนนะครับ 1-0 จากจุดโทษของมาติอุสกลิกครับนาทีที่ 6 นะ ก่อนที่เวสต์แฮมเนี่ยจะมาตีเสมอได้จากโทมัสซูเชกนาที 25 ครับ และเป็นประตูชัยครับของแองเจโลออกบอนนาครับนาทีที่ 80 สุดท้ายจบเกมเป็นเวสต์แฮมทีมเยือนครับกับวิ่งมาเรียกว่าวิ่งอะไรล่ะนะฮะเข้ามานะครับเก็บ 3 แต้มได้จากบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดไปได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยฝั่งของเวสต์แฮมครับอยู่อันดับที่ 5 ครับมีอยู่ 20 แต้มนะยังคงตามโซนแชมเปี้ยนลีกแค่แต้มเดียวนะคือตามเลสเตอร์แต้มเดียวนะครับ ส่วนฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 14 แต้มนะครับประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็ดีใจเพราะว่าผมใส่ซูเชกไว้ในไอ้นี่ไง ในแฟนตาซีนะได้แต้มนะก็คิดว่ามันอาจจะยิงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยิงได้จริงนะ สุดท้ายได้ยิงได้จริงเว้ยนะครับโคตรเอาเลยนะ ส่วนต่อมาเนี่ยข่าวคราวนี้เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ก็จะมีจากทางฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็ฝั่งของ โอเลกุนนาร์โซชานะครับซึ่งฝั่งของเป๊ปเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงนะเรื่องราวหลายอย่างนะครับทางด้านของเป๊ปเนี่ยบอกว่า อะไรเนี่ยเวลาที่พวกเราชนะเนี่ยเราจะกลายเป็นอัจฉริยะ เวลาเราแพ้ต้องโดนไล่ออกมันเกิดขึ้นกับยูไนเต็ดและก็ทุกสโมสรทั่วโลก เรารู้ดีว่านั่นเป็นเหตุผลที่เราได้เงินเดือนเยอะเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้มันสำคัญนะที่จะต้องรู้ถึงคุณค่าของโซชา ผมไม่จำเป็นต้อง support เขาเพราะว่าเขาแข็งแกร่งพอ และเขาก็มีความรู้ในด้านงานนี้เป็นอย่างดี เราต้องบุกไปเล่นโดยคิดไว้ว่าเราจะเผชิญหน้ากับพวกเขาในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเราต้องคุยกันว่าเราจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้นะครับประมาณนี้ก็คือแบบ save โซชาแหละนะสำหรับเป๊ปก็บอกว่าเขาสำคัญอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะครับส่วนฝั่งโซชาเนี่ยนะก็ออกมาสัมภาษณ์ครับถึงเรื่องราวที่ว่าโอ้โหแมนยูเนี่ยนะฮะทีมระดับแมนยูเนี่ยนะก็ต้องตั้งเป้าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้วในปีนี้นะครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยบอกว่าที่แมนเชสเตอร์เนี่ย คุณควรต้องเป้าหมายที่เป็นแชมป์เสมอ แน่นอน3ฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างที่ได้เห็นว่าเรามี2ทีมที่ห่างจากทีมที่เหลืออย่างมาก ผมเชื่อว่าฤดูกาลที่แล้วหลังจากช่วงปีใหม่เนี่ยทีมชุดนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นและเราสามารถท้าชิงได้แน่นอนว่าเรายังพัฒนาขึ้นไปอีกในฤดูกาลที่แล้ว แต่ผมคิดว่า จะไม่มีใครทำแต้มทิ้งห่างเราไปแล้วผมนำทีมลงเล่นทุกนัดด้วยความต้องการที่จะชนะเพราะงั้นนั่นเป็นคำตอบสำคัญสำหรับคุณ ถ้าคุณชนะนัดนี้นะฮะคุณก็ได้แชมป์ ถ้าคุณ ชนะทุกนัดคุณก็ได้แชมป์นะครับนี่คือสิ่งที่โซชาพูดไว้หลังก่อนเกมนะจ๊ะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็มีประเด็นเนาะยังคงมีประเด็นตกค้างเรื่องราวของพอป็อกบานะครับ ซึ่งนะประเด็นป็อกบาเนี่ยโอเล่เนี่ยบอกว่าผมว่ากลางสัปดาห์เนี่ยผมพูดไปแล้วนะแน่นอนว่าคือกีฬาที่เล่นเป็นทีมแบบป็อกบาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเมื่อเขาอยู่ในช่วงที่โฟกัสอย่างมากที่จะช่วยทีม เขามีความกระหายความอยากลงเล่นความต้องการเล่นต้องการซ้อมมันเคยมีผู้เล่นที่ปฏิเสธการซ้อมหรือลงสนามแต่แน่นอนตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแต่สำหรับพอนั้น ไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยสักครั้งนะครับนี่สิ่งที่โซชาพูดไว้ก่อนเกมนะซึ่งก็บอกว่าป็อกบาพร้อมเล่นตลอดเวลาพร้อมเล่นให้กับแมนยูนะครับ อ่ะต่อมาเนี่ยเป็นสงครามเมื่อกี้เป็นสงครามในสนามอันนี้สงครามนอกสนามบ้างนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะ ก็เป็นการรายงานจากฝั่งของ Daily Mail ครับบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยทางด้านของแมนยูนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยเปิดศึกนะครับในการแย่งตัวกองหน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าซึ่งอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวันก่อนครับว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยมีสัญญานะฮะว่าในปีหน้านะครับในปีหน้านะ ในฤดูกาลหน้าเนี่ยไม่ใช่ซัมเมอร์หน้านะอีก2ซัมเมอร์ข้างหน้าก็คือซัมเมอร์ปี 2022นะครับค่าตัวเนี่ยจะเหลืออยู่ที่75ล้านยูโรนะครับถูกไหม ซึ่งมันบีบให้ดอร์ทมุนด์ครับอาจถ้าหากว่าขายก่อนอาจจะได้ราคาแพงขึ้น นะซึ่งในข่าวเนี่ยบอกว่าดอร์ทมุนด์พร้อมขายในซัมเมอร์หน้าเลยก็คือซัมเมอร์ปีหน้านะ2021นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าราคาจะแพงขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็น2ทีมจากแมนเชสเตอร์อย่างแมนยูแมนซิตี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นทีมอื่นๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในช่วงเวลาต่อไปหลังจากนี้นะครับ ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของโชเซ่มูรินโญ่ครับก่อนเกมของท็อตแนมฮอสเปอร์นะ ซึ่งนามูบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมว่าหลังจากนี้นะ ทีมของพวกเราเนี่ยจะเล่นยากขึ้นอย่างแน่นอนครับ โดยมูรินโญ่เนี่ยบอกว่ายูโรปาลีกยังห่างจากการลงสนามไป2เดือนนะฮะ แต่ต่อจากนี้ เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเพิ่มขึ้นซึ่งตามตรงเนี่ยมันยากกว่าเกมยูโรปาลีกเยอะ คุณภาพของทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยดีกว่าเรายังมีเกมคาราบาวคัพเจอกับสโต๊กอีกและสโต๊กก็ทำผลงานได้ดีมากในแชมเปี้ยนชิพ เกมให้ลงสนามเยอะแบบนี้เนี่ยเราต้อง rotation หรือเปล่าแน่นอนมันเป็นไม่ได้เลยที่นักเตะจะลงสนามทุกนัดแบบในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีนักเตะที่ไม่เหมือนใครแล้วนักเตะที่ไม่เหมือนใครเหล่านั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าทีมที่มีจะดีมาก เราก็ต้องให้เขาลงสนามเยอะขึ้นเพราะคนแบบนี้สร้างความแตกต่างได้นะครับประมาณนี้นะที่มูรินโญ่พูดไว้ก่อนเกมนะซึ่งก็ไม่รู้พูดถึงใครนะอาจจะพูดถึงเบลก็ได้นะหรือว่าก็พูดถึงอาลี่ไหมนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าเนี่ยหลังจากนี้ได้ rotation แน่ได้ลงหมดแน่นะมันจะเป็นเบลเป็นเดเล่อาลี่จะเป็นใครนะเดี๋ยวได้ลงแน่นอนนะครับโอเคต่อมาครับฝั่งของเยอร์เกนคล็อปบ้างเยอร์เกนคล็อปบ้างไปต่อที่ลิเวอร์พูลนะ ซึ่งนะฮะ ทางฝั่งของเยอร์เกนคล็อปครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะที่จะต้องเจอฟูแล่มนะครับซึ่ง ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปเนี่ย บอกว่าจงโฟกัสกับฟูแล่มก่อนนะครับ จงโฟกัสกับฟูแล่มก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะฮะโดยทางด้านของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยบอกว่าผมหวังว่าจะไม่มีนักเตะของเราคิดถึงเกมสเปอร์นะในเมื่อเรามีโปรแกรมเจอฟูแล่มก่อนสถานการณ์มันเหมือนกับต้องเจอกับทีมระดับท็อปตารางทุกนัดนั่นหมายความว่าความแตกต่างระหว่างกันมันมีไม่มากเรารู้ดีเรื่องนี้ดังนั้นผมไม่จำเป็นต้องบอกลูกทีมตลอดเวลาฟูแล่มคือทีมที่เล่นบอลได้ดีมากผลงานที่เขาทำมาเนี่ยมันยังไม่ตอบแทนมันยังไม่ออกดอกผลออกมาในแง่ของผลการแข่งขันการต่อสู้เพื่อรอดนะครับ มันทำให้เขาเนี่ยวิ่งสู้ฟัดสู้สุดกำลังเพื่อที่จะได้ทุกคะแนนกลับไปเพื่อช่วยพวกเขาให้ได้นะครับนี่สิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนเกมเจอฟูแล่มนะครับส่วนต่อมาเนี่ยเป็นฝั่งของจอจินโญ่บ้างนะไม่ใช่สิแฟรงค์ลัมพาร์ดพูดถึงจอจินโญ่นะฮะ ก็ล่าสุดครับหลังจากที่ ฝั่งเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงจาก จอจินโญ่จุดยิงจุดโทษเป็นแวร์เนอร์ยิงจุดโทษแทนนะครับหลังจากที่จอจินโญ่พลาด2ครั้งติดในเกมเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็คลาสโนดาถูกไหมฮะ ล่าสุดเนี่ยแลมพาร์ดถูกถามถึงประเด็นนี้ครับแลมพาร์ดบอกว่าผมไม่เคยกังขาความสามารถของจอร์จินโญ่เลยในการยิงจุดโทษนะ เป็นเรื่องปกติที่จะมีพลาดบ้างเพราะเขายิงแล้วก็ให้กับสโมสรแล้วก็ทีมชาติเยอะทั้งนั้นเขาพลาด2ครั้งติดก็อย่างที่เห็นแหละคือก่อนที่เขายิงจุดโทษให้กับเราเนี่ยเขามั่นใจในสไตล์การยิงจุดโทษและมั่นใจกับการยิงจุดโทษด้วยเหมือนกันดังนั้นมันคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรานะครับประมาณนี้สำหรับฝั่งของแลมพาร์ดนะ ต่อมาเนี่ยเป็นข่าวที่ผมว่าแฟนๆอาร์เซนอลก็คงเรียกว่าอกหักกันนิดนึงนะฮะ อกหักกันนิดนึงสำหรับเจ้าโดมินิกโซบอสไลน์นะครับกองกลางนะฮะจากเรดบูลซาลซ์บวกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีครับ รวมถึงฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยนะฮะยืนยันตรงกันว่าเจ้าโดมินิกโซบอสไลน์เนี่ยจะไปอยู่กับอาร์แบร์ไลป์ซิกนะครับโอกาสที่จะไปอยู่นะเป็นไปได้มากกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ฝั่งไลป์ซิกเนี่ยนะครับเตรียมพร้อมที่จะจ่ายนะ25 ล้านยูโรนะค่าฉีกสัญญานะครับก่อนคริสต์มาสนะครับซึ่งเพื่อเป็นการดึงโดมินิกโซบอสไลน์เข้าร่วมทีมนะครับประมาณนี้นะซึ่งจริงเนี่ยมีก็จริงมีทีมที่มาลุ้นก็คือเนี่ยอาร์เซนอลมิลานนะครับบาเยิร์นอาจจะลุ้นน้อยหน่อยเพราะว่าไม่มีที่ลงให้นะ แต่ทีมอื่นเนี่ยมันมีที่ลงให้ไหมอาร์เซนอลมิลานไลป์ซิกอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการตามรอยรุ่นพี่หลายคนนะก็จากซาวบวกนะไป ไลป์ซิกนะครับอย่างอุปเมกาโน่นี่ก็ใช่นะไฮดาร่านี่ก็ใช่กุลัชชี่อย่างนี้นะครับเกต้าด้วยใช่ไหมหลายๆคนที่แบบย้ายมาในเครือเดียวกันนะครับประมาณนี้นะซึ่งก็ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดน่าจะเสร็จไลป์ซิกแน่นอนนะครับ ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยปิดกันด้วยเรื่องราวของรางวัล FIFA The Best นะครับซึ่งก็เมื่อวานเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้ว3รายการไม่ใช่3รายการทุกรายการเลยแต่ผมยกมา3รายการนะครับ ซึ่งก็มี นักเตะยอดเยี่ยมนะครับก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะเลวันดอฟสกี้แล้วก็เลโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งก็เป็นไปตามนี้นะตัวแทนที่ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยทีเดียวนะครับส่วนกุนซือยอดเยี่ยมครับก็จะมีทางด้านของ มาเซโล บิเอลซ่านะครับ ทางด้านของฮันซี่ฟลิกจากบาเยิร์นแล้วก็เยอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางด้านของโกยอดเยี่ยมนะครับก็จะมีอลิซงเบเกอร์นะฮะลิเวอร์พูลนะครับ โนมาเนลไนเออร์นะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ยานโอบลักจากแอตมาดริดนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับ รางวัล FIFA The Best แล้วก็คลิปของเราก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังฝากกันคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ